คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้เดี๋ยวมีภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบภาพใหญ่ๆเลยเป็นภาพที่มาของการที่พี่นุ๊กเนี่ยถูกบูลลี่จากชาวเน็ต
ฮะ
มาภาพขึ้นมาเป็นภาพนี้ค่ะ
ขอดูหน่อยโอ้โห
โอ้โหคุณผู้ชม
คือสังเกตได้เลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดหันหน้าเข้าหากล้องเนี่ยนะฮะแก้มฝั่งซ้าย ของพี่นุ๊กแต่จริงๆแล้วคือแก้มด้านขวาของพี่นุ๊กนะ
ใช่
เออ
เนี่ยมันบวมแล้วมันบวมออกมาอ่ะคุณไปชี้ไปชี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยมันบวม
อันนั้นนะยังไม่ค่อยชัดแต่ภาพมุมมุมข้างล่างตรงเนี้ยชัดมาก
อันเนี้ย อันเนี้ย โอ้โหนี่นี่บวมอย่างนี้เลย
ใช่
เหมือนอมเหมือนอมมะนาวอยู่อ่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เออ นี่แหละคุณผู้ชมภาพภาพพวกนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาว่าแบบทำไมชาวเน็ตถึงมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยหน้าเบี้ยวเพราะไปฉีดฟิลเลอร์มาหรือเปล่าซึ่งคนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาคอมเมนต์หลังจากที่พี่นุ๊กเนี่ยเขาได้มีการออกมาไลฟ์นะคะออกมาไลฟ์จริงๆจุดประสงค์คือการให้ความรู้นะ
ฮะ ครับ
พอพี่นุ๊กเนี่ยคือพอมีอาการหน้าบวมหน้าเบี้ยวแบบนี้ก็เลยไป search เอ่อ Google
เห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยมันบวมแบบบวม
ครับ
ไป search อินเทอร์เน็ตว่าอุ๊ยอาการที่ฉันเป็นมันคืออะไรทีนี้พอไป
มากๆเลย
search ข้อความก็เจอต่างๆนานาว่าเป็นมะเร็งเข้าต่อมน้ำเหลืองไปต่อมน้ำเหลืองอักเสบพอพี่นุ๊กเองอ่ะก็เคยเป็นมะเร็งมะเร็งไทรอยด์ก็เลยไปหาข้อมูลเสร็จปั๊บตั้งใจเลยว่าจะไปซื้อยามาทานเองแต่ทีเนี้ยเปลี่ยนใจไปตรวจที่โรงพยาบาลดีกว่าเออปรากฏว่าเป็นต่อมน้ำลายอักเสบซึ่งเนี่ยเขาออกมาไลฟ์ให้ข้อมูลแบบนี้
โอ้ดีกว่า ครับเอออ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังหน่อยครับว่าพี่นุ๊กเขาจะชี้แจงว่าไงในเมื่อชาวเน็ตครับเขามองว่าพี่นุ๊กเนี่ยโกหก
ค่ะ
ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่นุ๊กบอกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วหน้ามันบวมพี่นุ๊กจะตอบกลับว่ายังไงไปฟังกันครับ
อืม
ก็โชคดีที่ว่าได้ตรวจไว้ก็มีเอาไว้ฟาดคน <laughs> พอมันมีคอมเมนต์อย่างนี้ปุ๊บอะค่ะกระเทือนกับความรู้สึกเราอะค่ะว่าสิ่งที่เรารับผิดชอบงานที่เรารักหรือเครดิตที่เราสร้างมันถูกทำลายสมมติเราฉีดมาต้องเขียวไหมเนี่ยคือเนี่ยแทบจะเห็นเส้นเลือดอยู่แล้วอะถ้าเราฉีดอะเราจะทำอะไรเราจะออกมาอัดคลิปเหรอเราก็ต้องนั่งเงียบๆถูกไหมยอมรับความผิดพลาดหรืออย่างมากถ้าเราแค้นมากเราต้องฟ้องหมอแล้วเอาหาเงินช่วงโควิดหน่อยแต่เนี้ยออกมาอัดคลิปคือเราจะบอกว่ายุคนี้มันไม่มีใครโกหกใครได้หรอกทุกอย่างคนมันไวมันฉลาดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพูดความจริงแล้วเราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องแต่ถ้าเราไม่มีความจริงไม่มีความถูกต้องไม่มีสติเราต้องมีสตางค์ดาราหลายๆคนนักแสดงหลายๆคนเนี่ยเขามีบริษัทเขามีแบบงานรีวิวที่แบบคลินิกเขารีวิวเราอยู่กำลังจะบอกว่าให้ทุกคนหยุดไม่อยากให้มันแบบแตกประเด็นไปเพราะว่าไม่งั้นนึกว่าคลินิกก็จะต้องเดือดร้อนละอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเราหยุดซะตั้งแต่ตอนนี้มันจะไม่มีใครเดือดร้อนถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวคลินิกจะต้องไลน์มาถามเราว่าไปทำที่ไหนมันจะไม่ได้เดือดร้อนไปถึงคลินิกอย่างเดียวมันจะเดือดร้อนไปถึงคนที่เมนด้วยขี้เกียจจะต้องมานั่งรับคำขอโทษร้องไห้กันอะไรเงี้ยอย่าเลย
อืม เออ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรใช่ไหมพี่นุ๊ก
ตอนนี้ก็ยังไม่มีค่ะยังไม่มีแต่ว่าเรารีบแจ้งเลยค่ะรีบแจ้งทุกคนให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อืม เมื่อ
ก่อนที่จะแบบเข้าใจผิดกัน
โอ้โห
เออเอาผลตรวจเลือดมาชี้แจงเลยจ้ะว่าฉันไปจริง ฉันต่อมน้ำลายอักเสบจริง
ฮะ เคลียร์
คุณผู้ชมชอบที่พี่นุ๊กบอกนะ ถ้าฉันฉีดแล้วหน้าบวมด้วยฟิลเลอร์ ฉันจะมานั่งไลฟ์แบบว่าประจานความผิดพลาดของตัวเองแบบนี้หรอ
ใช่ ฉันก็ต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าฉันฉีดแล้วฉันหน้าเบี้ยวฉันจะไปพูดได้ยังไง
เออ
แต่ว่ามันไม่ใช่ไงคุณผู้ชมเขาป่วยจริงๆไม่สบายจริงๆแล้วระวังนะไปเม้นเนี่ยมีกรณีศึกษาเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยพวกชาวเน็ตระวังนะคุณไม่ได้จบแพทย์แล้วคุณไปเม้นเดี๋ยวเขาฟ้องขึ้นมาเนี่ยเสียตังค์อีกนะ
แม่ ใช่ ถูก เพราะฉะนั้นมีสติ